ใส่กะละมังก่อนค่อย เอาเข้าไปบ่ได้
ในโตมันปะ
เอาไปคุณได้ออก
มันจะจมมือกัน
เดี๋ยวก็พูดเราคือได้เองอะไรลิเจตัวดอกกระดกกับไต
นี่นะ กราบเลยเลย
สปอร์ตไปแล้วก็แล้วเนาะ
นี่บอลแซ่บบ่
เดี๋ยวยัง เดี๋ยวอย่าพึ่งเด้อ
มันน่าจะไงมันน่าจะไง ฮะ อันนี้แซ่บบ่
โอ้เอาไว้พุ่น
บ่นี่แซ่บบ่นี่
เอออันไหนก็แซ่บบ่ล่ะแต่เฮ็ดน่ะ
แยกไล่ออกไปก่อนนี่ บ่ตัวนี้
จำ
ไล่ไปนี่ค่ะ มีที่บอก เรากินไปข้างล่าง ไล่ไปทางหันก็ได้อีกทาง เดี๋ยวไว้
ไอ้ทางคือมือจ้านเหรอ คือมือจ้านอันนี้แจ้งนี่ อันนี้เจ็ดอ้อยนะ แล้วมันได้มันแซ่บกูหูมันได้มันแซ่บ
กินไปนะ
เฮ็ดเอาเสด็จปรุงนะ จักมือจ้านก็พอ
เลือด เลือดได้สำนันได้เลือด
เฮ้ยถึงพอแล้ว นี่เขียนได้พอ
ผมจะมองว่าบ่ต้องไปหลอก
เฮ้ย สองคน ไอ้บ้าตื่นมาเลยอย่างมาเลย ถูกไหม
อ้าวขอนี่ ยกขึ้นนะยกตัวนี้ขึ้น
นี่กูจะนี่ขึ้น
อ๋อกระจอกให้มึงเนาะ
บอกมันถือว่า
เอองามแฮง
จับอย่างเงี้ยมึงจะปาดมือกูเนาะ ถ้ากราบครูของเพิ่นปีเนี่ยไปได้เคยทึมเกิด จริงเหรอ
เดี๋ยว
หรือเพิ่นมันคุ้มบ่ทึมแก
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
นี่มานั่งนี่ก่อนพ่อนี่
พ่อ พ่อ ไอ้ตัวนึงเรียนบ่พ่อ
พอเราเอา เอาตัวนี้ลงไป ใบมะพร้าวไปยังห้องข้างล่างนะ มันอันน่ะ มันจะบ่ซึมเลือดเขา ขึ้นที่ดินขึ้นในกระสอบนี่ กระสอบบ้าง
นี่ตัดเราเอง ใบกล้วยตัด
ใบกล้วยห้องเทิงห้องอันนั้น
นี่กูทับเลยนี่ เอากระสอบก่อน กูทับเลย